ค่ะสวัสดีคุณผู้ชม Reporter สาพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่กองทัพบกนะคะวันนี้ทางกองทัพไทยค่ะได้มีการเชิญทูตทหารนานาชาตินะคะมาที่นี่เพื่อจะมาชี้แจงค่ะเรื่องกรณีที่กัมพูชาลอบวางทุ่นระเบิดนะคะซึ่งขณะนี้ทูตทหารนานาชาติเริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะ นี่เป็น ทูตทหารจาก ประเทศสิงคโปร์นะคะคุณผู้ชมเสื้อสีเขียวด้านหลังนะคะ นี่จากประเทศอินเดียค่ะซึ่งการประชุมในวันนี้นะคะคุณผู้ชม ซึ่งการประชุมในวันนี้นะคะทางกองทัพก็อนุญาตให้สื่อมวลชนนะคะคุณผู้ชม ได้เก็บภาพนะคะในช่วงต้นของการประชุมนั่นเองค่ะ ค่ะเดี๋ยว ขออนุญาตตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมเผื่อรถของทางท่านทูตในแต่ละประเทศนะคะที่มาแล้วนะคะก็จะได้เห็นกันนะคะซึ่ง มีรายงานนะคะคุณผู้ชมว่าในส่วนของทูตทหารของกัมพูชา นะคะคุณผู้ชมก็จะมาเข้าร่วมนะคะในการประชุมในวันนี้ด้วยย้อนกลับไปนะคะการประชุมในวันนี้นะคะคุณผู้ชมการประชุมชี้แจงกับทูตนานาชาติในวันนี้เมื่อวานนี้ค่ะมีการประชุมศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือว่าสบทกนะคะซึ่งก็มีการแถลงข่าวจากกรณีที่ มีทหาร3นายอะค่ะคุณผู้ชมได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบทุ่นระเบิดที่บริเวณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีนะคะซึ่งกองทัพก็ได้มีการแถลงข่าวค่ะว่าได้มีการยกระดับมาตรการ ปฏิบัติที่เข้มข้นขึ้นนะคะหน่วยในพื้นที่ก็ได้รับคำสั่งให้เพิ่มความ ระมัดระวังในการลาดตระเวนในพื้นที่ให้มีการเตรียมความพร้อมนะคะให้สูงขึ้นนะคะคุณผู้ชม ก็จะมีการปฏิบัติ ให้สูงขึ้นตามหลักปฏิบัติต่อการใช้กำลังของกองทัพนะคะแล้วก็จะมีวาระค่ะคุณผู้ชมการเชิญผู้ช่วยทูตทหารนะคะแล้วก็ตัวแทนค่ะของ แต่ละประเทศนะคะมาชี้แจงแล้วก็รับทราบข้อเท็จจริงด้วย มีการพูดถึงบริเวณที่เป็นพื้นที่ข้อพิพาทนะคะหนึ่งในนั้นคือพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมค่ะ ซึ่งฝ่ายไทยก็ได้มีการกำหนดมาตรการเพิ่มเติมนะคะโดยมีการจัดชุดอาสาสมัครและ มาอำนวยความสะดวกเพิ่มเติมนะคะเพื่อที่จะดูแลนักท่องเที่ยวไทยเพื่อความปลอดภัยด้วย ซึ่งเมื่อวานนี้ทางโฆษกสบทกนะคะด้านการต่างประเทศนางมารตีนาริตา อัยดาโมค่ะก็บอกว่าการประชุมเนี่ยนะคะก็ได้รับการรายงานจากหน่วยงานในพื้นที่แล้วก็ยืนยันว่าทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่ตรวจพบเนี่ยไม่มีการใช้แล้วก็ไม่อยู่ในคลังอาวุธของไทยนะคะซึ่งเป็นการวางใหม่และจากข้อมูลหลักฐานต่างๆเนี่ยก็นำไปสู่ข้อสรุปนะคะที่ว่าเป็นการวางทุ่นสังหารบุคคลโดยฝ่ายกัมพูชานั่นเองซึ่งเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงนะคะ ซึ่งในส่วนของกระทรวงต่างประเทศเนี่ยค่ะก็ได้มีการออกแถลงการประท้วงแล้วและขอย้ำนะคะว่ารัฐบาลได้มีการประณามอย่างรุนแรงที่สุดต่อการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลโดยฝ่ายกัมพูชาค่ะ ซึ่งเป็นการละเมิดอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของไทยและเป็นการกระทำที่ขัดต่อหลักการพื้นฐานที่สำคัญของกฎหมายระหว่างประเทศที่ระบุไว้ในกฎบัตรสหประชาชาติและยังเป็นการกระทำที่ละเมิดพันธกรณีภายใต้อนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลหรืออนุสัญญาออตตาวาอย่างชัดเจนคือการมีอยู่แล้วก็การวางทุ่นระเบิดในทางที่ผิดค่ะในส่วนของกระทรวงต่างประเทศของไทยเองก็จะดำเนินการเรื่องนี้นะคะจะมีการประท้วงอย่างเป็นทางการเป็นลายลักษณ์อักษรไปยังฝ่ายกัมพูชาเนื่องจากเป็นการละเมิดอธิปไตยหลักกฎหมายระหว่างประเทศและมนุษยธรรมรวมถึงพันธกรณีตามอนุสัญญาออตตาวาด้วยอีกทั้งยังส่งผลให้ทหารไทยเนี่ยได้รับบาดเจ็บถึงขั้นทุพพลภาพนะคะขณะเดียวกันก็จะต้องมีการแจ้งการละเมิดอนุสัญญาต่อประธานการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาด้วยซึ่งปัจจุบันเนี่ยประธานคือประเทศญี่ปุ่นนะคะคุณผู้ชมเพื่อที่จะนำไปสู่การรับผิดชอบของกัมพูชากระทรวงต่างประเทศก็จะมีการเดินหน้าต่อการชี้แจงข้อเท็จจริงนะคะคุณผู้ชมที่เกิดขึ้นให้กับมิตรประเทศและองค์กรต่างๆได้รับทราบนะคะโดยเฉพาะกลุ่มประเทศที่มี บทบาทสำคัญต่อภารกิจด้านเก็บกู้ทุ่นระเบิดของกัมพูชาค่ะเช่นญี่ปุ่นนอร์เวย์รวมไปถึงองค์การต่างๆที่มีบทบาทในเวทีอนุสัญญาออตตาวาด้วยแล้วก็จะมีการจัดบรรยายสรุปกับคณะทูตประจำประเทศไทยในเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมนายมาริศ เสงี่ยมพงษ์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศในสัปดาห์นี้เนี่ยก็อยู่ระหว่างการเดินทางเพื่อเข้าร่วมประชุมเวทีหารือทางการเมืองระดับสูงว่าด้วยการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะที่สำนักงานใหญ่องค์การสหประชาชาตินครนิวยอร์กซึ่งก็น่าจะได้พบกับ ผู้แทนระดับสูงของประเทศต่างๆค่ะน่าจะใช้โอกาสนี้นะคะคุณผู้ชมในการยืนยันจุดยืนของไทยต่อประชาคมโลกค่ะโดยเฉพาะหลักการของไทยที่มุ่งเน้นเรื่องของการแก้ปัญหาโดยสันติวิธีแล้วก็การเจรจาผ่านกรอบทวิภาคีนั่นเองซึ่งที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะคะคุณผู้ชมไทยก็มีการเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยให้ความร่วมมือในการเก็บกู้ขออภัยค่ะเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมตามแนวชายแดนนะคะตามที่นายกรัฐมนตรีของทั้งสองประเทศเนี่ยได้ตกลงกันไว้แล้วค่ะ ภายในกรอบทวิภาคีเพื่อความมั่นคงและปลอดภัยของพื้นที่และของประชาชนทั้งสองฝ่ายพร้อม ยืนยันจุดยืนที่จะเจรจาทวิภาคีนะคะคุณผู้ชมกับ ทางกัมพูชาเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาหรือว่าแก้ไขสถานการณ์นะคะคุณผู้ชมโดยจะใช้กลไกทวิภาคีที่มีอยู่นะคะคุณผู้ชมอย่างที่ผ่านมามีการประชุม JBC ไปเมื่อเร็วๆนี้นะคะก็ยังมีกลไกอื่นๆอย่างการประชุม RBC หรือการประชุม GBC ซึ่งไทยเนี่ยก็หวังค่ะว่ากัมพูชาเนี่ยจะให้ความร่วมมืออย่างจริงจังและสุจริตใจโดยเข้าร่วมการประชุม JBC ครั้งต่อไปหรือว่านัดถัดไปเนี่ยมีนัดกันในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะคะคุณผู้ชมไทยเชื่อมั่นนะคะว่าจะ ช่วยคลี่คลายสถานการณ์ความตึงเครียดและไทยพร้อมที่จะใช้กรอบทวิภาคีอื่นเพื่อส่งเสริมความร่วมมือด้านความมั่นคงของสองประเทศเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนสองประเทศด้วย ในช่วงที่สังคมมีความละเอียดอ่อนนี้นะคะก็มีตัวอย่างให้เห็นโดยเฉพาะบุคคลระดับสูงของทางฝ่ายกัมพูชาเองที่บางครั้งเลยก็มีการย้อนแย้งทั้งคำพูดการกระทำนำไปสู่ความเข้าใจผิดโดยเฉพาะใน ช่องทางโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะที่สร้างความแตกแยกในส่วนของสบทก.เองก็อยากจะให้ประชาชนนะคะได้มีการตรวจสอบข้อมูลหรือว่าผู้ที่จะมีการโพสต์ข้อความต่างๆนะคะคุณผู้ชมก็อยากให้มีการตรวจสอบข้อมูลก่อนนำขึ้นสู่สาธารณะในส่วนของการสื่อสารฝ่ายไทยนะคะก็จะเน้นช่องทางการสื่อสารทางการที่มีความรอบคอบถูกต้องของข้อมูลบนพื้นฐานกฎหมายค่ะก็ดำเนินการให้เกิดความรวดเร็วนะคะแต่จะไม่สนใจ จะดำเนินการให้เกิดความรวดเร็วไม่สนใจเรื่องของความนิยมหรือว่ากระแส สังคมนะคะก็เลยมีการขอความร่วมมือให้สื่อมวลชนประชาชนตรวจสอบข้อมูลที่ได้รับอย่างรอบคอบแล้วก็ขอให้เชื่อมั่นในเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานจากทุกหน่วยงานรัฐบาลและฝ่ายความมั่นคงเพื่อให้เกิดความสามัคคีกันนั่นเองค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นการแถลงเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชม สำหรับการเชิญทูตทหารนะคะมา ที่ กองทัพบกในวันนี้นะคะซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมก็จะเริ่มการประชุมนะคะ นี่เป็นทูต จากทางญี่ปุ่นนะคะคุณผู้ชมเป็นผู้ช่วยทูตนะคะ ดีค่ะสื่อมวลชนก็ ทักทายนะคะทางผู้ช่วยทูตนะคะเป็นภาษาต่างๆนะคะคุณผู้ชม ที่มีมาแล้วมีเวียดนามนะคะ ลาวค่ะมาเลเซียนะคะคุณผู้ชมญี่ปุ่นนะคะ ก็จะ มีการประชุมนะคะคุณผู้ชมในช่วงเวลา 14 นาฬิกาค่ะแล้วก็จะอนุญาตให้สื่อมวลชนเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเก็บภาพได้ในช่วงแรกนะคะ จากฟิลิปปินส์นะคะคุณผู้ชม
เวลาใครทุกคนเดินมาตรงนี้ชะงักหมด
นี่เป็นการเชิญทูตทหารนะคะคุณผู้ชมผู้ช่วยทูตทหารแล้วก็ตัวแทนจาก นานาประเทศนะคะคุณผู้ชมที่ จะมาเข้าฟังนะคะ สำหรับจุดยืนของไทยนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปเนี่ยค่ะดูในบทสัมภาษณ์ของ ทาง อย่างรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีนายภูมิธรรมเวชยชัยก็ย้ำไปหลายครั้งเกี่ยวกับจุดยืนของไทยนะคะคุณผู้ชมเรื่องที่ว่าจะต้องมีการรักษาอธิปไตยของประเทศไม่ยอมให้มีการละเมิดอธิปไตยไทยแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงที่จะนำไปสู่สงครามหากหลีกเลี่ยงได้ก็จะพยายามหลีกเลี่ยงแต่หากกระทบอธิปไตยของไทยก็จะไม่ยอมนะคะก็จากการตรวจสอบอะค่ะคุณผู้ชมทุ่นระเบิดที่ทำให้ เนี่ยนะคะบาดเจ็บ3 นายก็พบแล้วอะค่ะว่าเป็นระเบิดใหม่ที่น่าจะวางในช่วงเร็วๆนี้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงอะนะคะคุณผู้ชมในส่วนของ สหประชาชาติซึ่งไทยก็จะมีการรวบรวมส่งเรื่องให้กับกระทรวงการต่างประเทศนะคะเพื่อที่จะเอาเรื่องนี้เนี่ยไปสู่ การ ประท้วงต่อไปนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้หลายๆประเทศนะคะคุณผู้ชมทางทูตผู้ช่วยทูตทหารหลายๆประเทศก็ กำลังเดินทางเข้ามานะคะคุณผู้ชมอีก20นาทีจะ มีการเริ่มการประชุม หากไปดูค่ะคุณผู้ชมในส่วนของศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติกองบัญชาการกองทัพไทยก็ได้มีการออกแถลงการด้วยนะคะประณามเหตุการณ์ลอบวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่ช่องบกนะคะจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวันที่16กรกฎาคมที่ผ่านมา ก็ได้มีการส่งแถลงการดังกล่าวเพื่อแจ้งข้อมูลแล้วก็สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับ10หน่วยงานแล้วก็10องค์กรระหว่างประเทศนะคะ ซึ่งจะเป็นภาคีเครือข่ายด้านการปฏิบัติการทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมค่ะคุณผู้ชมหน่วยงานก็มีเอกอัครราชทูตนอร์เวย์ประจำประเทศไทยเอกอัครราชทูตสมาพันธรัฐสวิสประจำประเทศไทยเอกอัครราชทูตอาเซอร์ไบจานประจำประเทศไทยโครงการวิจัยและพัฒนาเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกากองกำลังนาวิกโยธินสหรัฐอเมริกาภาคพื้นแปซิฟิก ศูนย์ระหว่างประเทศ เพื่อการเก็บกู้ทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมแห่งนครเจนีวา คณะที่ปรึกษาทางการทหารสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย นี่เป็นผู้ช่วยทูตนะคะคุณผู้ชมจากประเทศบรูไนนะคะ นอกจากนี้ยังมีมูลนิธิเพื่อมนุษยธรรม Golden West ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งภูมิภาคอาเซียน คณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาตินครเจนีวาค่ะ ก็ได้มีการ แถลง นะ
นี่ทุกคนรอแต่กัมพูชา
ซึ่งใน แถลงการเนี่ยโดยสรุปนะคะคุณผู้ชมก็ได้มีการประณามการลอบวางทุ่นวางระเบิดนะคะซึ่งองค์กรนี้เนี่ยคุณผู้ชมศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติหรือว่า TMAC เนี่ยนะคะก็ได้มีการแสดงความห่วงใยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยระบุว่าเป็นการลักลอบวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาภายในเขตแดนของประเทศไทยซึ่งทุ่นระเบิดที่พบเนี่ยนะคะเป็นแบบใหม่ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของคลังแสงของกองทัพไทยอย่างแน่นอนและมีเจตนาชัดเจนเพื่อสร้างอันตรายต่อกำลังพลเจ้าหน้าที่รวมถึงเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ มีการประณามการกระทำดังกล่าวอย่างรุนแรงนะคะและชี้ว่าเป็นการละเมิดพันธกรณีภายใต้อนุสัญญาว่าด้วยการห้ามใช้การ ขออภัยค่ะการเก็บสะสมการผลิตและการถ่ายโอนทุ่นระเบิดสังหารบุคคลหรือว่าอนุสัญญาออตตาวาซึ่งทั้งประเทศไทยและกัมพูชาเนี่ยก็เป็นภาคีสมาชิกและมีพันธกรณีที่จะต้องปฏิบัติตามอย่างครบถ้วนค่ะโดยเรียกร้องให้ราชอาณาจักรกัมพูชาแสดงความรับผิดชอบอย่างชัดเจนและเป็นรูปธรรมด้วยการดำเนินการสอบสวนอย่างครอบคลุมใช้มาตรการทางกฎหมายต่อผู้ที่เกี่ยวข้องและดำเนินมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นอีกในอนาคตนะคะเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชาหยุดการขัดขวางปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดของไทยตามแนวชายแดนและให้ความร่วมมืออย่างจริงจังในการดำเนินงานด้านมนุษยธรรมเพื่อการ เก็บกู้ทุ่นระเบิดโดยเน้นย้ำว่าความร่วมมือนี้นะคะมีความสำคัญต่อการส่งเสริมความเข้าใจ ความไว้วางใจความปลอดภัยและก็เสถียรภาพของประชาชนของทั้งสองประเทศ ซึ่งแถลงการนี้นะคะคุณผู้ชมก็ได้มีการจัดทำขึ้นนะคะเพื่อที่จะแจ้งต่อ สาธารณชนและองค์กรพันธมิตรนะคะเพื่อที่จะเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการดำเนินการร่วมกันเพื่อสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาคต่อไปค่ะ นี่เป็นผู้ช่วยทูต นะคะคุณผู้ชมของแต่ละประเทศที่ได้เดินทางกันเข้ามา
เดี๋ยวมีจะให้
อย่างที่บอกไปนะคะคุณผู้ชมว่า
คือพี่ๆมีใครมาอีก
เดี๋ยวจะมีการ
อันนี้ไม่ใช่ค่ะ เนื่องจากว่าห้องมันแคบ
ให้
เข้าไม่ได้ทั้งหมดนะคะ
สื่อมวลชนเข้าไปอินเสิร์ตนะคะคุณผู้ชม
ก็เลยอยากจะขอ 5ช่อง
อ๋อไป insert เอา
ไป insert นะคะ แล้วก็มาแชร์นะคะ เพราะต้องเข้าทางนี้ทางเดียว ข้างหลังเข้าไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวจะให้เป็น ระบบ อินเสิร์ตนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวยังไง ได้ แต่ว่าทีมโฆษกแจกข่าวอยู่แล้วเนาะ นะคะ เดี๋ยวให้ไปข้างหน้าเนี้ย5ช่องแค่นั้นนะคะ ช่อง5ต้องไปอยู่แล้ว1ช่องนะคะ
เอาที่มันจ้าบกันได้พี่
ใช่ค่ะ ขอตัวแทนไป5ช่องแค่นั้นนะคะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมมีรายงานนะคะว่าในส่วนของผู้ช่วยทูตทหารของ ทางกัมพูชานะคะจะเดินทางเข้ามาร่วมด้วยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มานะคะ ไปดูเรื่องของ TMAC ไปแล้วที่ประณามการใช้ ทุ่นระเบิดถ้าไปดูของกระทรวงการต่างประเทศและความร่วมมือระหว่างประเทศของกัมพูชาเมื่อวานนี้มีการเผยแพร่แถลงการเช่นกันโดยปฏิเสธข้อกล่าวหาของไทยนะคะเกี่ยวกับการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลมีเนื้อหาตอบโต้แถลงการของกระทรวงการต่างประเทศไทยที่เผยแพร่เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งมีการประณามอย่างรุนแรงที่สุด ต่อการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลอันถือเป็นการละเมิดอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของไทย และเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศและละเมิดพันธกรณีภายใต้อนุสัญญา ว่าด้วยอนุสัญญาออตตาวานะคะภายหลังเกิดเหตุทหารไทย3นายได้รับบาดเจ็บจากการ เหยียบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลค่ะระหว่างการลาดตระเวนตามปกติในดินแดนของไทยบริเวณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งกัมพูชาเองนะคะก็ยืนกรานที่จะปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าวและชี้ว่าเป็นข้อกล่าวหาที่ไร้มูลความจริงในฐานะรัฐภาคีที่ยึดมั่นในเจตนารมณ์และเจตนาของอนุสัญญาออตตาวาอย่างเต็มที่กัมพูชาขอปฏิเสธอย่างหนักแน่นนะคะ ที่ ต่อข้อกล่าวหาที่ว่ากัมพูชาเนี่ยได้ละเมิดพันธกรณีภายใต้อนุสัญญาออตตาวาขณะที่กระทรวงการต่างประเทศกัมพูชาก็อ้างนะคะคุณผู้ชมว่าเหตุการณ์เหยียบทุ่นระเบิดดังกล่าวเกิดขึ้นที่หมู่บ้านเตโชมรกตตำบลจอมกระสานจังหวัดพระวิหารค่ะคุณผู้ชมตามแผนที่มาตราส่วน1:200,000ที่จัดทำโดยคณะกรรมาธิการผสมฝรั่งเศสสยามภายใต้ อนุสัญญา ภายใต้อนุสัญญาที่ทำขึ้นนะคะในปีคศ 1904 กับ 1907 ค่ะกัมพูชาก็อ้างอะค่ะว่าในส่วนของ ทหารไทยนะคะคุณผู้ชม ได้เข้าไปในพื้นที่ดังกล่าวโดยเบี่ยงเบน จากเส้นทางลาดตระเวนนะคะ ที่เคยประสานงานกันไว้ระหว่าง2ประเทศแล้วก็สร้างเส้นทางใหม่ผ่านดินแดนกัมพูชาแล้วก็อ้างว่าเป็นการละเมิดนะคะบันทึกข้อตกลงหรือว่า MOU 2543 ซึ่งกำหนดให้มีการกำหนดเขตแดนร่วมกันและห้ามมีให้มีกิจกรรมฝ่ายเดียวในพื้นที่ที่ไม่มีเขตแดนและยืนยันว่ากัมพูชาได้มีการเตือนถึงอันตรายจากทุ่นระเบิดที่ยังไม่ระเบิดค่ะแม้จะมีข้อเท็จจริงที่ชัดเจนและอาจปฏิเสธได้แต่ไทยก็ยังออกแถลงการที่ประมาทเลินเล่อ และทำให้เข้าใจผิดโดยการกล่าวอ้างอย่างเป็นเท็จนะคะว่าได้กวาดล้างทุ่นระเบิดในพื้นที่ที่เกิดการระเบิดจนทำให้ทหารไทยเนี่ยได้รับบาดเจ็บ ในความเป็นจริงทหารกัมพูชายังคงประจำการอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนะคะและไม่มีกิจกรรมการเก็บทุ่นระเบิดตามที่ไทยอ้างเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยอยู่ในดินแดนกัมพูชาแทนที่จะยอมรับความจริงและยอมรับความรับผิดชอบไทยกลับยังคงเผยแพร่ข้อมูล ที่เป็นเท็จต่อสาธารณชนและประชาคมระหว่างประเทศกัมพูชาจึงขอเรียกร้องให้ประเทศไทยเนี่ยยุติการกระทำดังกล่าวโดยทันทีและดำเนินมาตรการที่เหมาะสมเพื่อแก้ปัญหาการบิดเบือนข้อเท็จจริงนี่เป็น แถลงนะคะแถลงการของกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชายัง ยืนยันข้อกล่าวอ้างดังกล่าวนะคะว่าแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงความจำเป็นที่ทั้งสองประเทศเนี่ยค่ะต้องเร่งดำเนินการหาข้อยุติโดยสันติและมีผลผูกพันทางกฎหมายผ่านกลไกระหว่างประเทศที่เหมาะสมโดยชี้ว่าศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่า ICJ เนี่ยเป็นเวทีที่น่าเชื่อถือสำหรับกัมพูชาและเป็นกลางที่สุดในการแก้ข้อพิพาทเขตแดนที่เหลืออยู่ระหว่างสองประเทศพร้อมทั้งเรียกร้องให้ไทยเนี่ยยอมรับอำนาจของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศในการแก้ไขข้อพิพาทซึ่งแถลงการจากกระทรวงการต่างประเทศของไทยก็ระบุข้อมูลนะคะคุณผู้ชมว่าในรายงานจากหน่วยงานความมั่นคง ภายหลังจากการตรวจสอบของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยปรากฏหลักฐานเชิงประจักษ์ค่ะคุณผู้ชมว่าในส่วนของทุ่นระเบิดที่พบเนี่ยไม่มีการใช้หรือว่าอยู่ในคลังอาวุธของไทยนะคะแล้วก็เป็นทุ่นระเบิดที่วางใหม่เมื่อประกอบกับการประมวลข้อมูลและหลักฐานสภาพแวดล้อมอื่นๆที่หน่วยงานความมั่นคงตรวจพบเนี่ยค่ะก็นำไปสู่ข้อสรุปได้ว่าเป็นการวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่ถือว่าเป็นการละเมิดระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงค่ะรัฐบาลไทยประณามอย่างรุนแรงที่สุดต่อการใช้ ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลนะคะ ซึ่งถือ เป็นการละเมิดอธิปไตย และบูรณภาพแห่ง ดินแดนของไทยและเป็นการกระทำที่ขัดต่อหลักการพื้นฐานที่สำคัญของกฎหมายระหว่างประเทศที่ระบุไว้ในกฎบัตรสหประชาชาติอีกทั้งยังเป็นการกระทำที่ ละเมิด พันธกรณีนะคะภายใต้อนุสัญญา ออตตาวาอย่างชัดเจนค่ะซึ่งไทยกับกัมพูชาเนี่ยก็เป็น รัฐภาคีนะคะ ไหนอะ
ส่งสัญญาณแล้ว
นี่เป็นผู้ช่วยทูตนะคะในส่วนของกัมพูชานะคะ
เฮ้ยมัน มีความมั่นนะ
เป็นผู้ช่วยทูตทหารของกัมพูชานะคะคุณผู้ชมได้มาเข้าร่วมเมื่อสักครู่ค่ะ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะคุณผู้ชมในส่วนของกองทัพบกเองนะคะ จะ อนุญาตนะคะให้ทางสื่อมวลชนนะคะได้เข้าไปเก็บภาพแต่ว่าเป็นระบบตัวแทนนะคะคุณผู้ชมเนื่องจากในห้องเนี่ยมี ในส่วนของผู้ช่วยทูตทหารนะคะหลายประเทศนะคะคุณผู้ชมที่ ได้มาแล้วก็ ห้องเนี่ยอาจจะค่อนข้าง เขาเรียกว่า จุคนไม่พอนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าวันนี้เนี่ยทางกองทัพสื่อมวลชนเองนะคะก็ได้เดินทางมาติดตามรอทำข่าวแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผลการประชุมชี้แจงต่อทูตทหารนานาประเทศจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวจะมีการส่งเอกสารข่าวแจ้งมาต่อสื่อมวลชนนะคะตอนนี้ก็เริ่มทยอยกันเดินทางกันเข้ามาแล้วนะคะเมื่อสักครู่เป็นผู้ช่วยทูตทหารของกัมพูชาค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวอย่างไรมีความคืบหน้านะคะฝากคุณผู้ชมติดตามได้ที่ The Reporters นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ The Reporters ทุกช่องทางนะคะคุณผู้ชมรวมไปถึงกดสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะคะที่เว็บไซต์นะคะคุณผู้ชมอยู่ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะทาง YouTube แล้วก็ Facebook เลยค่ะ ยังไงช่วงนี้ดิฉันณัฐพร สร้อยจำปารายงานค่ะ